สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับคลิปวิดีโอแนะนำการใช้โปรแกรม Tekla Structure อีกทีนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ เท่าไหร่แล้วล่ะ วันที่ 21 นะครับ <coughs> มกราคม 2559 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา ลองทำ stair กันดูนะครับ ก็คืออยู่ในโหมดของตัวที่เราสรุป คำสั่งแล้วก็มาดูว่าวิธีการใช้โปรแกรมภาพรวมๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับคราวที่แล้วเราทำรู้ไปแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ 23 นะครับ 23 เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงที่ roof เนี่ยเราทำเสร็จไปแล้วนะครับ เราทำเสร็จไปแล้ว Ctrl R แล้วจับ จุดแล้วก็หมุนไปหมุนมานะครับ เช็คดูความเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็ลองดู <coughs> ขออภัยครับ คราวนี้ผมจะมาทำคลิปวิดีโอคลิปที่ 23 ดูก็คือจะแนะนำการใช้ connection column อะไรไม่รู้ ลบทิ้งดีกว่านะครับ ไฮไลท์ที่ตัวเขาแล้วกด delete หรือว่าคลิกข้างขวาที่เมาส์ก็ delete ได้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ยังไม่หายหวัดดี นะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดตัว level 10 นะครับขึ้นมานะครับ level 10 หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ construction line สร้างไว้เมื่อไหร่ไม่รู้ลบทิ้งไปนะครับ เสร็จแล้วมาดูที่ตัว design นะครับ design ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เขาบอกให้เรา offset มา2ฟุต8นะครับกับ 3 ฟุตนะครับแล้วทำ stair 1ตัว stair เป็น 40คูณ15.3 นะครับ เมื่อเราตัดที่ section A แล้วเนี่ย เมื่อศึกษาดูแล้วเนี่ยนะครับ stair จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้ นะครับ โอเค ตอนที่ผมทำเนี่ย ผมไม่ได้เผื่อตัว tread ข้างบนไว้ไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นว่าคร่าวๆลักษณะแบบนี้ก็คือ offset stair เนี่ย ทางนอนเนี่ย ทางลูกนอนเนี่ยนะครับ ก็เป็น 11 ฟุตนะครับ ทางแนวตั้งก็คือ 9 ฟุต2นะครับ กับ 10 ฟุต กับ 10 นิ้วเป็นขั้นแรกนะครับ แล้วก็ในแต่ละ stair ก็คือจะใช้วิธีการก็คือเอาตัว angle เนี่ยมา weld รับที่ตัวลูกบันไดนะครับ แล้วก็ทำการมี stair tread ข้างบนนี้ stair tread ก็ลอง search เอานะครับ stair tread ใครไม่รู้จักหน้าตา stair tread ลอง search เอานะครับ stair tread หน้าตาเป็นยังไง นะครับ คราวนี้ <coughs> นะครับ design drawing ก็เป็นงี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆลักษณะแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยผมก็เลยจะ ครับก็ stair tread ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหมือนกับ นะครับเหล็กตะแกรงประมาณนี้นะครับ เพื่อลองพิมพ์คำนี้ดูนะครับ สะกดว่าเนี่ยครับแบบนี้ stair tread นะครับ สะกดแบบนี้ครับ นะครับ stair tread ตัวนี้นะครับเป็นว่าเรารู้จักแล้ว นะครับ stair tread ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับผมก็จะมาเริ่มทำการนะครับสร้างตาม detail ตัวนี้แล้วกันนะครับ ทำโมเดลตาม detail ตัวนี้ให้ดูแสดงให้ดูเลยนะครับ แน่นอนครับ <coughs> นะครับ ผมก็เริ่มจากตัววิวตัวนี้นะครับ ผมก็เกะกะนะครับ อย่างอื่นที่ผมไม่อยากจะเห็นผมก็ปิดไปนะครับ ผมก็เปิดแต่ grid line เปิดแต่ construction line ขึ้นมาโบเบอร์นี่ยังไม่เอานะครับผมเพราะว่าไม่จำเป็นต้องแสดงนะครับ ผมก็ได้ตำแหน่งตามนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้รูปที่เคลียร์แล้วนะครับ แต่คราวนี้ผมต้องการหาตำแหน่ง2ฟุต8นิ้วนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ ในเมื่อมันไม่มี grid line เราก็ต้องสร้างพวก construction line พวก point อะไรพวกนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เริ่มต้นด้วยการที่ว่าผมไปใช้คำสั่ง add point แล้วก็ใช้คำสั่งตัว add intersection ก็คือนะครับ มันจะหาจุดตัดระหว่าง member 2 member แล้วก็สร้าง point มาให้ผมนะครับ ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็สั่งเขา offset point นะครับ ไปที่นะครับ2ฟุต8นิ้วนะครับ2ฟุต8นิ้วก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สั่ง offset point มาฝั่งนี้ แค่นี้ครับ ผมก็ได้ point มาแล้ว 1 point กันลืมนะครับ ผมก็เขียนตัว construction line ไปนะครับ จากจุดที่ 1 จุดที่2นะครับ ไม่ตรงจุดนะครับ ก็จากจุดที่ 1 ไปจากจุดที่1นะครับ ไปหาจุดที่ 2 ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยในตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับ ผมต้องการเขียน C channel คราวนี้ผมเขียนทางด้านนี้มันอาจจะไม่ชัดนะครับ พอไม่ชัดปุ๊บ ผมก็ตัด section นะครับ ผมขี้เกียจเก็บค่านี้ไว้ depth ที่ผมใช้แค่ 6 นิ้วพอ เพราะผมไม่ต้องการมองลึกมากนะครับ พอผม apply ค่าเสร็จ ผมก็ตัด section ตรงนี้ออกมา เมื่อผมตัด section ตรงนี้ออกมาได้แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องการที่จะสร้างตัว construction line ไว้ก่อน 1 อัน เพื่อที่จะ mark ตำแหน่งไว้นะครับ mark ตำแหน่งไว้นะครับ perspective per นะครับ ตั้งฉากกับตัวนี้ออกมา แล้วผมมา copy มาเท่าไหร่นะครับไปดูที่รูปนะครับ รูปด้านนะครับ 2 ฟุตนะครับ ระยะ 2 ฟุตจากนี้มาผมก็ copy นะครับ copy มา 2 ฟุตนะครับ มาทางนี้นะครับใส่ค่า 24 ไป ผมก็ได้เลขที่ 2 ฟุตไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย จากตรงระยะตรงนี้ 2 ฟุต ผมก็ offset ไปอีก 11 ฟุตนะครับ 11 ฟุตนะครับ ผมก็ offset ไปอีก 11 ฟุตนะครับ copy ไปทางแนวนี้ 11 ฟุตนะครับ ผมได้แล้ว <coughs> ระยะ 11 ฟุตตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ดึงขึ้นไปอีก 10 นิ้วนะครับ <coughs> จาก grid line 00 นะครับ ผมก็ดึงขึ้นไปอีก 10 นิ้วจาก grid line 00 นะครับ ผมก็สร้าง offset line ขึ้นมา 10 นิ้วลักษณะแบบนี้นะครับ จาก grid line โอเคนะครับ ผมก็ลากเส้น construction line 1 เส้นนะครับ ลากเส้น construction line 1 เส้นนะครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ ตรงนี้เป็นแนว ขออภัยครับ ตรงนี้เป็นแนว stair นะครับ แนว stair ที่เราจะเดินขึ้นไปก็คือแนวนี้นะครับ แนวนี้ เพราะฉะนั้นผมจะเขียน C channel นะครับ ตัวนี้นะครับ เขียน C channel ตัวนี้ เขียน C channel นะครับ 10คูณ15.3 นะครับ ผมก็นะครับลากมาผมเขียนนะครับ channel ดึงลงมา เลือกเกรด material เป็น 10 นิ้วนะครับ คูณ 15.3 นะครับ apply นะครับ ผมก็เขียนจากจุดนี้นะครับ เขียนจากจุดนี้ จุดตัดหลัง beam นี้มาถึงจุดตัดนี้นะครับ ผมก็ได้ channel มาตัวหนึ่งนะครับพอผมได้ channel มาตัวผมก็กลับไปที่ top view อีก ผมไม่เช็คว่า channel ตัวนี้มันถูกมาไม่ถูกเพราะขามันมาฝั่งนี้ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยในขา stair เนี่ย channel ต้องเอาหันหลังนะครับ ก็คือหันหลังของตัว channel กับ channel ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมาพลิก stair ตัวนี้พลิก channel ตัวนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ผมก็มาพลิก channel ตัวนี้จาก top ก็เป็น below นะครับ ก็คือเขาจะกลับจากด้านไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม create view ให้ดูนะครับ 3D view ให้ดูนะครับ เมื่อกี้เนี้ยนะครับ ผมยูกลับไปนิดนึงนะครับ เมื่อกี้เนี้ย <coughs> ผมเปลี่ยนเป็นลักษณะของตัวโชว์นะครับ render นะครับ โชว์แบบ render นะครับ ผมก็จะเห็นอันนี้ชัดเจนนะครับจำได้ไหมครับว่า channel เมื่อกี้เนี้ยผมยูกลับไปนะครับจาก below ตอนที่เราเขียนทีแรกครับ เขียนทีแรกเนี่ยขา channel เนี่ยมันเอาเข้ามาด้านในลักษณะแบบนี้นะครับงั้นผม double click ไปที่ตัวเขา ผมเปลี่ยนจาก top ตัวนี้เป็น below นะครับ ให้สังเกตที่ขาตัวนี้ดูให้ดีนะครับ มันจะกลับไปอีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับ แค่นั้นเองนะครับพอกลับด้านแล้วเนี่ยนะครับ คราวนี้เราก็จะเห็นหลังของตัว channel เนี่ยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกันนะครับ ผมก็เปลี่ยนจาก right เป็น left ลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ต้องจำนะครับ ว่ามันจะเป็น right เป็น left ลองทดลองดูนะครับ ไม่ได้อีกฝั่งหนึ่งก็อีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นเอง หลังจากที่ผมได้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมก็ apply ค่าตัวนี้เอาไว้ apply ค่าตัวนี้เก็บค่าไว้ พอเก็บค่าปุ๊บผมเขียน channel อีกตัวหนึ่งเนี่ย ผมไม่จำเป็นต้องนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปเขาเรียกอะไรอะนะครับ ไม่ต้องไปกลับข้างมันอีกแล้วนะครับ ผมก็เขียนยาวๆไว้ก่อนนะครับ เหมือนกับสั่งซื้อเหล็กมาเราไม่รู้จะใช้เท่าไหร่ ผมเขียนยาวไปเลยนะครับ ตามที่ว่าตามแนวตัวนี้ก่อนนะครับ เขียนยาวไปก่อนตามแนวที่ผมต้องการเดี๋ยวผมค่อยมาตัดในสิ่งที่ต้องการตัดนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ พอเสร็จได้ลักษณะแบบนี้ปุ๊บนะครับ ผมก็จะมาหาว่าระยะส่วนสูงตรงนี้ของตัวนี้แบ่งให้มันเท่าๆกันทั้งหมดเป็นกี่ช่วง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ผมก็จะแบ่งทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผมจะแบ่ง 10 จุดนะครับ 10 จุดตรงนี้นะครับ ผมจะแบ่ง 10 จุดตรงนี้นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกตัวนี้ขึ้นมานะครับ divide นะครับ การ divide คือการหารทั้งหมด 10 จุด สร้างจุดทั้งหมด 10 จุด ระหว่างนะครับ ระหว่างจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ผมก็ได้ 10 จุดมาแล้วนะครับ 10 จุดปุ๊บ ผมก็เขียน construction line มานะครับ เขียนมา ใช้เยอะนะครับ construction line นะครับ เพื่อเป็นเส้นนำสายตานะครับ เขียนเป็นแบบร่างไว้ก่อนนะครับ Copy นะครับ ในแต่ละจุด ในแต่ละจุดนะครับ สร้าง point ลงมาเรื่อยๆนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผมสร้างลักษณะแบบนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะได้ แสดงว่าลูกขั้นของผมแต่ละลูกเนี่ยก็จะอยู่ในจุดตัดระหว่างแนวนี้นะครับ แนวเส้นที่เราเห็นนี้ นะครับ เส้นที่เราเห็นนี้นะครับ ก็คืออยู่ในช่วงลักษณะแบบนี้ แสดงว่าลูกนอนเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัว stair เนี่ยถ้าสังเกตดูให้ดีๆนะครับ ตัวนี้เขาจะมี nosing nosing ก็คือจมูกบันไดประมาณ 1 นิ้วนะครับ ผมก็จะขยับตัวนี้ขึ้นไป 1 นิ้วนะครับ วิธีการขยับของผม ผมก็บอกว่าไปที่ position เหมือนกันนะครับ ใส่ค่า-1เข้าไปนะครับ ทิ้งต่างเนี่ยตัวเนี้ยถ้ามันลงมาข้างล่างเราก็ใส่ค่าบวกขึ้นมาก็อยู่ค่าลบลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้จุดนี้ก็ถึงจุดนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ใช้คำสั่งตัดนะครับคำสั่งตัดก็คือเป็นลักษณะของ line cut แบบนี้ตัดตัวนี้ในแนวที่เขาขนานกันลักษณะแบบนี้นะครับ ตัดตัวนี้นะครับแต่จริง ๆ ผมตัดตรงนี้ผิดนะครับ มันต้องตัดที่จุดนี้ มันต้องตัดที่จุด น่าจะถูกแล้วนะครับ น่าจะถูกแล้วเพราะว่าไอ้ตรงจมูกบันไดตัวนี้มันต้องเลยออกมาหน่อยนึงนะครับ มันต้องเลยจากจุดตัดตรงนี้มาหน่อยนึงใช่ เพราะว่าในจริง ๆ แล้วเทปอาจจะต้องวางตรงนี้นะครับ ตัดในตำแหน่งนี้ถูกแล้ว นะครับ มันต้องเลยมาหน่อยนึง ก็คือเส้นจากจุดเนี้ยนะครับ เส้นจุดเนี้ยนะครับ ผมต้องตัดจากตรงนี้ นะครับ จากตรงนี้ มาที่จุดนี้นะครับ จุดตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดตัวนี้ นะครับ ตัดโดยใช้วิธีการ fitting cut ตัดตรงนี้นะครับ ตัด beam ตัวเนี้ยที่เราเขียนยาวๆไว้ครับ ตัดตามแนวตัวเนี้ยเขาจะหายไปลักษณะแบบนี้ คราวนี้ผมบอกว่าผมไม่เอาผมขี้เกียจตัดแบบนี้ <coughs> ช้า มันช้าไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมยูกลับมันจะมี macro อยู่ตัวหนึ่งนะครับ macro อยู่ตัวหนึ่งผมจำไม่ได้หรอก macro อยู่ไหน แต่ด้วยประสบการณ์ที่ผมลองเล่นประจำก็คือประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็จิ้มเลยนะครับ จิ้ม ตัวที่ 1 ตัวที่2นะครับ จิ้ม macro เข้าไปเขาก็สร้างรอยวงรอย weld ให้ผมเรียบร้อย ถ้าคุณอยากได้รอย weld อยากได้อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย นะครับ คุณก็ไปเซตค่าต่อเองแล้วกันนะครับ คุณก็ไปเซตค่าต่อใน weld ที่คุณจะเป็น เซตค่าต่อไม่ว่าจะเป็น CP weld หรือคุณก็กำหนดรอย weld แล้วก็ modify macro เอานะครับ วันนี้เราไม่ได้สนใจมาที่ตรงนี้ เราสนใจมาที่ว่าการสร้าง stair ตัวนี้เราจะทำยังไง นะครับ พอเราได้ตำแหน่งนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเขียนตัวรับ stair นะครับ ก็ตัว angle L angle ตัวนี้นะครับ angle ชุดนี้ นะครับ angle ชุดนี้นะครับ เป็น angle 2คูณ2คูณ18 เป็นตัว support stair ซึ่ง angle ตัวนี้จะลงมาต่ำประมาณ 1 นิ้วนะครับ ลงมาต่ำประมาณ 1 นิ้วนะครับ อันนี้เวลาผมเขียนเนี่ยผมก็เขียนไปเลยนะครับแต่มันคลิกตัวนี้ผมก็เลือกนะครับโหลด angle ออกมานะครับโหลด angle ออกมานะครับ จริงๆไม่โหลดก็ได้ คุณก็เขียนชื่อแล้วก็เขียนก็เซตไปเองได้นะครับ แต่ในมันมีอยู่แล้วนะครับ2นิ้วคูณ2นิ้วคูณ18 มั้งใช่ไหมตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ2นิ้วคูณ2นิ้วคูณ18 เพราะฉะนั้นผมได้ตัวนี้ปุ๊บผมก็ apply นะครับ ผมก็เขียน angle จากจุดเนี้ยนะครับ จากจุดเนี้ยนะครับ จากจุดนี้ไปถึงจุดนี้นะครับ คราวนี้ angle ตัวเนี้ย <coughs> มันยาวเท่าไหร่นะครับ angle ตัวนี้จริงๆควรจะยาว1 11 ฟุต1ฟุตกับก็คือ 13 นิ้ว ก็คือจริงๆ มันควรจะมีตัวซ้อนทับกันอยู่นะครับ ผมก็ใส่ไป 13 นิ้วลักษณะแบบนี้นะครับ angle ตัวนี้มันต้องถูกลงมา move ลงมาอีกเท่าไหร่ครับ 1 นิ้ว เพราะว่าเดี๋ยวข้างบนบนหลังเนี่ยนะครับเขาจะมีตัว <coughs> stair tread ซ้อนอยู่ด้านบนลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ ผมก็ต้องมาเช็คตัว angle ตัวนี้นะครับ เช็คตัว angle ตัวนี้ว่ามันถูกตำแหน่งตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นผมขี้เกียจสร้างวิวใหม่ ผมก็ตัด section view ตรงนี้เลยนะครับ ตัด section view นะตรงนี้เลย ผมมาดูว่าตำแหน่งนี้ มุมมันเอียงมันช่างมัน ผมไม่สนใจว่าผมสนใจแต่ angle ตัวนี้ ทีนี้ angle ตัวนี้มันผิดนะครับ เพราะว่ามันต้องขา มันต้องกลับไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ ผมก็มากลับจาก top เป็น front นะครับ เป็น front นะครับ ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่นะครับ เป็น back นะครับ ผมก็จำไม่ได้หรอกครับ ก็ลองไปนะครับ จากขา right ก็เป็น left ลักษณะแบบนี้ เราก็ได้ angle ตัวนี้มาแล้ว 1 ตัวนะครับ angle ลักษณะนี้มาแล้ว 1 ตัว ผมก็ทำการเชื่อม angle ตัวนี้เข้ากับตัว main steel นะครับ รอยเชื่อมเขาเขียนไว้เท่าไหร่นะครับ ติ้งต่างว่าเป็น3 16 3 side แต่จริงๆไม่ถูกหรอกครับ เพราะตัวขา angle มันแค่ 18 คุณจะมา weld 3 16 ได้ยังไงนะครับ เอาเป็นว่าเอาอย่างนั้นก็เอากันนะครับ ก็คือเราก็ใส่3 16 ใน tail เราก็ใส่3 side นะครับ S <coughs> I D E นะครับ มี S ด้วยเพราะเป็น3 side คือมากกว่า 1 นะครับ เราก็จิ้มตัวนี้ไปก่อนนะครับ จิ้มตัวนี้ไปก่อน แล้วก็จิ้มตัวนี้เป็นลูก พอเราคลิกข้างขวาเรา inquire assembly ดูว่าตัวไหนเป็น main part ตัวนี้เป็น main part ถ้าเราตั้งใจให้ตัวนี้เป็น main part ตัวนี้ต้องเป็นแดงเสมอนะครับ เราก็คลิกตามนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะปรับตัวนี้นิดหน่อย เพราะว่าไอ้รอย weld เนี่ยมันอยู่ด้านบนนะครับ ผมก็จะปรับให้มันอยู่ด้านล่างนะครับ จากนั้นก็เป็น x เป็น y ลักษณะแบบนี้ เป็น z ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ให้มันอยู่ด้านล่างนะครับ ให้มันอยู่ด้านล่างซะนะครับ ให้มันอยู่ด้านล่างซะ ก็ ดื้อจังเลยนะครับ ไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่ไม่เป็นไรนะครับติ๊งต่างว่ามันอยู่ด้านล่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆอ่ะถ้ามันไม่อยู่มันมีรอย weld อยู่ประเภทหนึ่งเราเรียกว่า polygon weld เราจะล็อกมันเลย polygon weld เนี่ยนะครับก็คือล็อกตำแหน่งมันไปที่ detail ไปที่ weld แล้วมีคำสั่ง polygon weld คลิก main part secondary part คุณอยาก weld จากจุดไหนบ้าง คุณก็ weld ไปนะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้ แล้วก็ weld ตรงนี้ <coughs> แล้วก็ weld ด้านบน ถามว่าทำไมไม่ weld ด้านบนเลยพี่ เหตุผลเพราะว่าเราถ้า weld ด้านบนเนี่ย เวลาเราไปใส่วางตัว tread เนี่ยมันอาจจะ clash กัน clash ก็คือปะทะกันลักษณะแบบนี้ เราก็ได้ตัว stair tread ตัวนี้มาแล้ว ตัว angle ตัวรองรับตัวนี้มาแล้วนะครับ เขียนแค่ลูกเดียวพอเดี๋ยวทำการ copy ยาวเลยนะครับ มาที่ด้านล่างก่อน เรามาสนใจตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจริง ๆ มันมี macro อยู่นะครับ มันมี macro อยู่ตัวหนึ่งชื่อ macro ตัวนั้นที่ชื่อก็คือนะครับ macro ตัวนี้มันจะไปอยู่หน้าประมาณนี้ครับ ประมาณแถวๆนี้นะครับเดี๋ยวผมลองจิ้มดูนะครับ กับตัวนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมลองตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ double click ตัวนี้แล้วผมจิ้มที่จุดนี้ แล้วผมก็บอกว่าตำแหน่งที่ผม reference คือจุดนี้นะครับเรามาดู macro ต้องใส่อะไรมั่งนะครับ ผมก็ขยับลงไปเรื่อย จากตัวนี้ 7 นิ้ว 7 นิ้วเนี่ยนะครับ จนถึงข้างล่าง เพราะฉะนั้นข้างล่างเราเป็น 10 นิ้ว ผมใส่ 10 นิ้วไปก่อนนะครับตำแหน่งตัวนี้เขาบอกว่า 1 นิ้ว 1 นิ้วเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ก็ถึงหน้า stair tread ตัวนี้นะครับ จากนั่นติ๊กต่างว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไปถึงหน้า stair tread ตัวนี้ประมาณ 6 นิ้วนะครับ ผมจะใส่ค่าตัวนี้เป็น 6 นิ้วนะครับ มันก็จะกลับไปด้านหลังนะครับ ที่เหลือคุณก็ไปเซตเอานะครับ ระยะจากตรงนี้จากเนี้ยเว้นมาทางข้างหน้าเนี่ย เราจาก6ก็4ลองให้มันขยื่นไปเรื่อยครับ แล้วแต่นะครับ ผมเอาแค่เป็นพอไอเดียพอนะครับ เป็นแค่ไอเดียพอ part ตัวนี้ก็ใส่เป็น 0.5 ถ้าคุณที่ชำนาญแล้ว คุณบอกว่านี่ใส่ไม่ถูกคุณก็ทำการทำเป็นลักษณะของตัว manual ได้นะครับ ตัวคือใส่ macro เองใส่ angle เองใส่อะไรเองเหมือนกับผมใส่ด้านบนลักษณะแบบนี้ ทีนี้ผมก็ได้ stair ตัวนี้ชุดนี้มา 1 ชุดแล้วนะครับพอผมได้มา 1 ชุดลักษณะแบบนี้นะครับนะครับ ผมก็จะ Copy ตัวนี้ลงมานะครับ Copy ตัวนี้ลงมานะครับ ผมก็ reference จากจุดตัดตรงนี้นะครับ จากจุดตัดตรงนี้นะครับ มันก็จะวิ่งลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ <coughs> จุดตามจุดตัดลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็เราก็สามารถที่จะวาง Copy ตัว angle ตัว tread ตัวนี้ได้แล้วนะครับ วางจุดตัดอย่างนี้ พอผมวางจุดตัดตามนี้ได้แล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมขาดคือถามว่าทำไมผมไม่เขียน stair tread ตอนนี้ คุณจะเขียนก่อนก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาอะไรกัน ไม่ว่าอะไรกันนะครับ แต่ถ้าคุณจะเขียนก่อนผมก็เขียนไปนะครับ ผมเขียนที่หลังนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ทำการ select ก็คือกด shift คุณกด shift ค้างไว้ เวลาคุณกด shift ค้างไว้พร้อมกับตัวเลือก select นะครับ กด shift กดไม่ใช่กด shift ขอโทษครับ กด alternate นะครับ ตัว alt นะครับ alt alternate เนี่ย การ select ลักษณะแบบนี้ก็คือว่าอะไรที่เป็นส่วนหนึ่งของ assembly ชุดนี้ก็คืออะไรที่มัน weld ติดกันไปแล้วอะครับ มันจะ select ให้หมดเลย อะไรที่มัน weld ติดกันอยู่จะ select ให้หมดกันเลยหมดเลย ถามว่า select อย่างนี้ทำไม ถามว่า select ยังไง ผมก็จะกลับไปที่ plan view ที่ระดับ 10 ฟุตเหมือนเดิมนะครับ plan view ระดับ 10 ฟุตเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ปิด 3D ไปก่อนยังไม่ใช้รำคาญนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาบอกให้ผมอ่ะ offset ตัวนี้ออกมาอีก3 3 3 3 3 ฟุต แต่การลักษณะของการนี้มันจะเป็นลักษณะของการแบบตรงข้ามกัน พอตรงข้ามกันผมก็บอกเฮ้ยมันใช้คำสั่งไอ้นี้ได้นี่หว่าคำสั่งไอ้ตัวที่ลักษณะที่ว่า copy mirror ได้นะครับ ผมก็ copy ตัวนี้มา1ฟุต6นะครับพอ1ฟุต6เนี่ยแสดงว่าแนวเนี้ยมันจะเป็นแนวครึ่งหนึ่งของ stair พอผมทำขา stair เสร็จข้างหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ ผมกด alternate แล้วผมเรียกตัวนี้นะครับ เรียกตัวนี้เสร็จผมสั่ง copy mirror นะครับ copy mirror นะครับ เวลา copy mirror อย่างที่ผมบอกเช็คตัวนี้ให้เป็น angle เป็น0หรือว่า 90 นะครับทีนี้ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจ ผมอาจจะเปลี่ยนตัวไอ้นี่ครับ ตัว origin มันมาวางตรงนี้นะครับ เปลี่ยนได้ดีครับ ผมบอกเลยว่าเปลี่ยนได้ดี เพราะถ้าเปลี่ยนมาวางในจุดที่เราต้องการเป็นแกนได้ ฝึกให้มันชินมันจะดีกว่านะครับใครอยากรู้เหตุผลก็ไม่บอกครับไว้หลังจะบอกให้ฟัง วันนี้ไม่อยากบอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ copy ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ not explain แล้วก็แล้วแต่ เสร็จแล้วเนี่ยผมกด shift ตัวนี้ขึ้นมาดู กด shift กด alternate shift อย่างนี้มาดูแล้วผมคลิกข้างขวานะครับ create 3D view นะครับ มันก็จะได้ stair สองข้างมาแล้วสองขาแบบเนี้ย เห็นไหมครับ macro คุณก็เสร็จแล้วนะครับ พอ macro เราไอตัว macro ที่เป็นขา stair มันตามมาด้วยนะครับ คราวนี้สิ่งที่ผมขาดก็คืออะไรครับ ตัว stair tread ตัวนี้นะครับ เวลาผมขาดตัวนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ <coughs> อย่างที่เราเคยเรียนมาแล้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ผมอาจจะนะครับเอา point มาวางที่ตำแหน่งนี้ point มาวางที่ตำแหน่งนี้ หรือคุณ select ไปที่ตัว construction line และ inquire มันจะให้ระดับเรามานะครับ ระดับเนี่ยตรงนี้เนี่ยให้สังเกตว่าตัวนี้เป็นของ local ก็คือเพราะว่าเมื่อกี้เราเปลี่ยนตัว origin มันไปอยู่ตรงนี้แล้ว มันก็เลยกลายเป็นลบฟุต8แต่จริงๆเนี่ยเวลาระดับที่จะใช้ให้ระดับเวลาเอามา create view ครับ เอาระดับ global มานะครับ global ก็คือภาพรวมนะครับ ผมก็สร้างตัวนี้มานะครับ เอาแค่3ฟุต3นิ้วพอ เพราะผมไม่อยากเห็นตัว angle ตัวอื่นนะครับรำคาญตานะครับ ผมก็ create ตัวนี้มาที่ระดับ ระดับ8ฟุต4ผมจะเห็นตัว angle ตัวนี้ 2 ตัวนะครับ ผมก็จะมาใช้ contour plate นะครับ แล้วผมแทนที่เป็นเพจผมอาจจะเขียนว่า grating นะครับ G R A T I N G นะครับ แล้วแต่คุณนะครับ ชื่อตัวนี้เขียนผิดก็ไม่เป็นไรช่างหัวมันนะครับ วันนี้เราไม่ได้สนใจเรื่องนี้ แต่คุณก็ไปสะกดเอาเองนะครับ apply ค่าตัวนี้ นะครับ grating เสร็จปุ๊บ เราก็เขียนตัว construction line ลักษณะแบบไอตัว contour plate จุดที่ 1 จุดที่ 2 นะครับ จุดที่ 1 นะครับ จุดที่ 1 จุดที่ 2 นะครับ จุดที่ 3 จุดที่ 4 พอครบวงจรปุ๊บให้กลับมาคลิกที่จุดเดิม หรือไม่ก็คลิกตรง middle mouse ตรงจุดกลาง มันจะวิ่งกลับมาได้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปดูที่รูปด้านเห็นไหมครับ เราผมทำงานผมจะเช็คตลอดนะครับ รูปด้าน ตัวเนี้ยนะครับมันไม่ถูกเพราะว่ามันระดับมันอยู่สูงเกินไป คุณก็ทำการ move มันลงมา หรือไม่ move คุณก็เปลี่ยนจาก middle เป็น behind ลักษณะแบบนี้ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ก็ทำให้ตัวการที่ว่าให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน ผมก็จัดการ weld นะครับจัดการ weld มันซะ นะครับ weld แบบ tack weld หรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันไปเป็น <coughs> ขออภัยครับ ให้มันเชื่อมต่อกันเท่านั้นเองนะครับ ผมก็คลิกไปที่ตัวนี้ นะครับ ผมอาจจะเปลี่ยน แกนเขาเปลี่ยนแกนรอย weld ตรงนี้เข้าใหม่นะครับ จาก x y ให้มันถูกนิดนึงให้มันตรงตามที่เรากำหนดนะครับ จาก x ก็เป็น y นะครับ x ลบลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ผมอาจจะไม่ใส่รอย weld เลยก็ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราอาจจะไม่ต้องการรอย weld นะครับ จาก3 side ก็ไม่ใส่ หลัก3 side เราก็ใส่เป็น tack weld ta นะครับ tack weld tack weld หมายความว่าเฮ้ย tack แตกๆไปนะครับถามว่าทำไมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่ตัวล็อกลักษณะแบบนี้ <coughs> เหมือนเดิมครับนะครับ เราเมื่อเราได้ตรงนี้ปุ๊บ เราก็ทำการ copy นะครับแบบ special แบบ by other object เอาตัวนี้เป็น main object ตัวนี้ก็คือให้มันเขาจะล้อตาม object ตัวนี้ไปนะครับ เขาจะล้อตาม object ตัวนี้ไปนะครับ ที่มัน alert ขึ้นมา มันถามว่าผมว่าจะ explain ไหม ผมบอกไม่ explain ผมไม่อยากดู นะครับ เท่านี้เองนะครับ นะครับ ก็ copy ไปนะครับ copy ไป นะครับ คุณจะ copy แบบอื่นก็ได้ copy แบบ อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ แค่นี้ผมก็ได้ stair มา 1 ตัวแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมปิดวิวมานะครับ นะครับ ผมก็ปิดวิวนี้ไปนะครับ เปิด 3D view มานะครับ เปิด 3D view มา เช็คดูว่าผมได้ stair ไหม เท่านั้นเองครับ ผมก็จบไอตัว stair ก็เราก็ทำงานได้แล้ว เราก็ได้ stair มา 1 ตัว เวลาคุณกด coordinate shift นะครับ coordinate shift นะครับ คุณกด coordinate shift มันจะ select ทั้งหมด แสดงว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันยังไม่เชื่อมกัน เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยไอ้ stair ตัวเนี้ยมันเชื่อมเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการไล่เชื่อมตัวนี้ใหม่ นะครับไล่เชื่อมตัวนี้ใหม่ คราวนี้ในวิวนี้นะครับ ในวิวนี้ผมจะให้คลิกไปนะครับ วิวนี้เวลาคุณ select บางทีคุณอาจจะทำงานยากให้คุณ shift นะครับ กด shift alternate shift พร้อมกัน select ตัวนี้นะครับ มันจะ select เฉพาะตัวนี้ นี่คือการ select เฉพาะตัว main part เสร็จตัวกลุ่มของมันก็คือกลุ่มเนี้ยของมันให้คุณคลิกทางด้านขวา กดคลิกทางด้านขวานะครับ มันจะขึ้นเมนูตัวนี้มา แล้วให้กด shift ค้างไว้ พอคุณกด shift ค้างไว้ให้ select <coughs> show only select นะครับ พอคุณ show only select ปุ๊บ อันอื่นจะหายไป หายไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันถูก delete เพียงแต่ว่ามันถูก hide ทิ้งไปนะครับ คราวนี้ผมทำงานง่ายขึ้นนะครับ ผมก็ทำการ weld 1 2 1 2 ติ๊งต่างว่าผม weld จนเสร็จแล้วนะครับ ติ๊งต่างว่าผม weld จนเสร็จแล้วนะครับ พอผม weld จนเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาผมเช็คตัวนี้ข้างขวา inquire assembly เนี่ยนะครับ มันจะเป็นกลุ่มเดียวกันหมด แล้วตัวไหนมันเป็น main assembly ก็ขึ้นเป็นสีแดง ตัวอื่นจะเป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยววันหลังเรามาคุยเรื่อง main assembly กับตัว secondary assembly กัน เมื่อในอยู่ในส่วนของตัว drawing แล้วเราจะเห็นภาพตัวนี้มากกว่า แต่ตอนนี้ไอ้กลุ่มนี้เวลาคุณกด coordinate shift เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มเดียวกัน เป็นกลุ่มเดียวกันนี่หมายความว่าไง เมื่อเราส่ง drawing ออกไปเนี่ย มันจะ drawing ตัวนี้มันจะอยู่ใน assembly drawing เดียวกัน แล้วเดี๋ยวช่างประกอบเขาจะประกอบให้เป็นตัวนี้ แล้วเวลาเขายกไปติดตั้งหน้างานเขาจะยกไปทั้งแท่งแบบนี้เลยนะครับ เขาจะยกไปทั้งแท่งแบบนี้เลยนะครับ เขายกไปทั้งแท่งแบบนี้เลย แล้วก็ไปประกอบเนี่ย ตรงนี้เราเรียกว่า assembly นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า assembly โอเคไหมครับ <coughs> ก็วิดีโอนี้ก็ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ ก็หวังว่าจะได้เห็นภาพรวมในการทำงาน ก็คือผมเชื่อว่าในการทำโมเดลอ่ะ เมื่อพอเราเรียนรู้คำสั่งทุกคำสั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือการหาประสบการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นผมพยายามจะทำให้ดูว่าเวลาผมใส่โมเดล ผมคิดอะไร ผมทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมใช้คำสั่งอะไรมาร่วมกันบ้างนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับ คนที่ใช้โปรแกรมนะครับ ทุกโปรแกรมนะครับ เวลาเรารู้ว่าเราควรจะศึกษาตัวคำสั่งพื้นฐาน แล้วเราก็เข้าใจคำสั่งพื้นฐานให้แน่น แต่คนที่เก่งและใช้โปรแกรมได้คล่องแคล่วไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจำเป็นจะต้องรู้ทุกๆคำสั่งในที่มีในซอฟต์แวร์นะครับ เพียงแต่คนที่เข้าใจในตัวซอฟต์แวร์แล้วจะใช้ซอฟต์แวร์ได้เก่ง ก็คือคนที่สามารถที่จะรวบรวมเอาคำสั่งพื้นฐานที่เรามีหรือคำสั่งต่างๆที่เรามีเนี่ยนำไปสู่จุดหมายปลายทางก็คือนำไปสู่โจทย์ตัวที่เราตั้งไว้ให้สำเร็จนะครับ ผมพูดอย่างนี้ผมพูดยังไงนะครับ หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยยกตัวอย่างอะไรดีอะอย่างเวลาคุณทำงานในคำสั่ง เวลาคุณเขียน AutoCAD อย่างนี้แล้วกัน เวลาคุณเขียน AutoCAD เนี่ยคุณอาจจะแค่รู้จักคำสั่ง line รู้จักคำสั่ง trim รู้จักคำสั่ง extend นะครับ รู้จักคำสั่งแค่นี้3คำสั่งแต่คุณไม่รู้จักคุณไม่จำเป็นต้องไม่คุณอาจจะไม่รู้จักคำสั่งการสร้าง polygon line หรืออะไรแล้วแต่คุณต้องการเขียนสี่เหลี่ยม1เส้น คุณก็สามารถเอา3คำสั่งนี้เนี่ย มารวมกันได้ เช่นคุณเขียนลายไป4ลาย ซึ่งแต่ละลายเนี่ยก็ กว้างอยู่แต่แล้วคุณก็ใช้คำสั่ง trim มา trim อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ได้กล่องสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ถามว่าคุณทำแค่นี้คุณจำเป็นต้องรู้ทุกคำสั่งไหมไม่จำเป็น แต่เรา ก็สามารถเอารวบรวมคำสั่งพื้นฐานเนี่ยมารวมเป็นตัวเดียวกันได้ ตัว Tekla structure ก็เหมือนกัน เราก็ต้องทำในจุดนี้เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องเข้าใจในคำสั่งพื้นฐาน แล้วคนที่จะใช้คำสั่งได้มากได้ดีที่สุดก็คือสามารถเอาคำสั่งพื้นฐานเนี่ยคือตีโจทย์ให้แตกแล้วจินตนาการให้ได้ว่าจะเอาคำสั่งใดๆเนี่ย มาทำให้เป็นในอย่างที่โจทย์เราตั้งเอาไว้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ